สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นคอนเทนต์ของการผ่านอ่าดันข่าวลับของ Yuki Onna ชั้นสิบนะครับจะเป็นดันตัวนี้เนาะ ปึ๊บอ่าตัวไหนนะนี่เลยนะครับสำหรับดัน Yuki Onna ชั้นสิบเนี่ยผ่านยังไงถ้าเราไม่มีแม่งูเนี่ยผ่านยังไงได้บ้างครับเพราะว่านานแล้วแหละที่ผมเคยทำคลิปไปว่าผ่านดัน Yuki Onna ง่ายๆด้วยอ่าแม่งูนะครับเราก็จะใช้แม่งูในการผ่านนี่แหละแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเจ้าตัวแม่งู SP เนี่ยผ่านยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมกันเนาะแล้วทำไมวันนี้ถึงมาเกิดเป็นคลิปนี้ล่ะทำไมผมถึงมาทำเป็นคลิปเจ้า Yuki Onna ล่ะเพราะว่าวันนี้ผมตื่นมาก็มีคอมเมนต์หนึ่งเด้งขึ้นมานะครับก็จะเป็นคอมเมนต์นี้เลยนะครับเขาบอกว่าอ่าหาทีมตีงูอ่าหาทีมตีเจ้า Yuki Onna ที่ไม่ต้องใช้อ่าแม่งูให้หน่อยครับอะไรประมาณนี้เลยเนาะอันนี้เขาขอไว้ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแล้วนะครับแล้วผมลืมเนาะว่าอ่าเขาเคยขอมาเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับแล้วทีนี้ก็มีคนมาขอมาขอเหมือนกันนะครับว่าแอดครับมีวิธีอ่าใช้ตีแบบไม่มีงูได้หรือยังครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็มาอ่าขออีกคนนึงนะครับผมก็เลยทีนี้โอ้โหเขาขอมาสองคนแล้วผมลืมทำด้วยนะประเด็นคือสองเดือนแล้วนะครับลืมทำเนาะก็เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันเลยนะครับในคลิปนี้เนาะว่าเราใช้ไม่ใช้เจ้าตัวแม่งูเนี่ยเราผ่านได้ไหมเนาะโอเคตัวละครที่ผมใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าอ่าเมงเลกิอันนี้ผมใส่เป็น rune set ที่ผมเอาไว้ตีบอสเลยเนาะก็จะเป็นอ่าเจ้าวิโซอา อ่าตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้าไอเอ็นมุสุบินะครับเอ็นมุสุบิเนี่ยผมใส่เป็นแมวกวักเนาะ stat ไม่ได้สูงมากนะครับตัวละครที่ผมเอาไปเล่นอ่าทุกตัวเนี่ย stat ไม่ได้สูงนะผมใส่มิตามะน่าจะไม่แน่นมากนะครับก็น่าจะทำตามกันได้เนาะ ชูเทนโดจินี่ก็ไม่ได้แน่นนะครับก็เป็นอ่าเจ้าตัวนกฟ้าที่มี crit damage นิดหน่อย speed นิดหน่อยนะครับโอเค ตัวต่อมาอันนี้อันนี้ต้องพกไปด้วยเลยนะตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวแมงป่องนะครับแมงป่องเนี่ยผมเอาไปทำไมแมงป่องเนี่ยผมเอาไปลดเกาะนะครับใครที่จะเอาไปเล่นตามผมเนี่ยก็อัพ skill ให้ตันนิดนึงเนาะมันจะได้ผ่านง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแมงป่องที่อัพ skill ตันแล้วนะครับผมจะใส่เป็น Attack สามช่องเลย rune บอสกระดูกนะครับตามนี้เลยเนาะแล้วก็อีกตัวจะเป็นตัวปั่นไฟของเรานะครับแล้วก็ buff damage ได้ด้วยเนาะตัวปั่นไฟที่ buff damage ได้ก็จะเป็นเซนฮิเมะนั่นเองนะครับที่ผมจะเอาไปในคลิปนี้นะครับก็จะ rune ตามนี้เลยเนาะอันนี้ก็ไม่ได้แน่นเหมือนเดิมนะครับคีย์ก็ไม่ร้อยเลยครับใส่ไปแบบมั่วๆเลยเนาะ speed ร้อยยี่สิบห้านะครับอันนี้ไม่ต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้เนาะตอนเอาไปเล่นจริงๆใครจะเอาเร็วสักหกสิบ เจ็ดสิบก็ได้นะครับไม่ถึงไม่ต้องถึงร้อยยี่สิบห้าเนาะอันนี้ผมใส่ตอนเซต พี วี พี มานะครับ พี วี พี ผมใส่อันนี้ไปเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมใช้ผ่านยังไงโอเคไปดูกันเลย เข้าไปกดเข้าไปที่ดันยูกิอันนี้ผม save รีอ่า save replay ไว้แล้วเนาะอันนี้ผมไปเล่นให้ดูแล้วนะครับปึ๊บอ่าผมตื่นมาเล่นตอนประมาณเที่ยงเที่ยงเนาะอันนี้ผมเล่นให้ดูแล้วนะครับจึ๊บใช้เวลาผ่านอยู่ที่สองนาทีห้าสิบเจ็ดวินะครับจะเป็นทีมนี้เลยเนาะอีกตัวก็คือชูเทนนะเมื่อกี้ผมลืมพูดถึงชูเทนไปหรือเปล่าอ๋อพูดไปแล้วเนาะโอเคก็จะเป็นชูเทนอ่าเมงเลกิ SP เซนฮิเมะแล้วก็อ่าน้องแมงป่องเอ็นุสบินะครับตามนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับปึ๊บ ตาแรกเนี่ยเซนฮิเมะมาปุ๊บต้องปักเสาเลยนะครับแต่อันนี้ผมตั้งไว้ยังไงไม่รู้เนาะมามาปุ๊บตาแรกลืมปักเสานะครับอันนี้ก็เปลี่ยนทีมนิดนึงเพราะว่าทีมเก่าใช้เป็นเจ้าตัวแม่งูเนาะ ปึ๊บ อ่ากดคูณสามไปเลยปึ๊บอ่า เดี๋ยวตัวปุ๊บอ่าเซนติเมตรเธอแรกต้องปักเสานะครับอันนี้ผมเอาไปตีปกติเนาะเมื่อกี้
お主らは運命が結ばれておる。強敵よ、我は殴る
ผมลืมเนาะผมตั้ง auto ไว้นะครับแล้วมันตีปกติไปเนาะ โอเค อันนี้เราไม่ต้องกลัวตายนะครับอันนี้เลือดเรายิ่งน้อยเรายิ่งถึกเนาะเพราะว่าเรามี buff ของตัวชูเทนโดจิอยู่นะครับชูเทนโดจิ SP เนี่ยจะทำให้เพื่อนถึกเวลาเพื่อนเลือดน้อยเนาะแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับ
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。ギアラ
แล้วก็ปล่อย auto ไปเลยนะครับผมไม่ได้กดอะไรเลยนะในคลิปเนี้ยผมกดแค่ให้เซนฮิเมะตีปกติอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็ที่เหลือผมกด
しても
auto ไปเลยนะครับ
縁は強要するものでも、
แล้วก็ปล่อยแบบเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ
妥協するものでもないのじゃ。
แมงป่องก็จะ stack พิษไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนเอ็นมูซูบิก็จะอ่าไม่ใช่เอ็นมูซูบิชื่ออะไรนะเมงเลกิก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนทำ
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。強敵よ。
damage เนาะ สะสม damage ไปเรื่อยๆ record damage ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะผ่านง่ายมากนะครับ
どんなに 遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。
ผมคิดว่าผ่านง่ายพอๆกับแม่งูแล้วเนาะแต่แม่งูเนี่ยง่ายกว่าเพราะว่าใช้แม่งูตัวเดียวก็ผ่านละแต่ทีมนี้ที่ผมคิดขึ้นมาตอนตื่นขึ้นมาพอดีเนี่ย
縁は強要するものでも、妥協するものでもない。
ก็ใช้เป็นเจ้าตัวแมงป่องกับตัวอ่าเมงเลกิเนาะ
もうおしまい。
ดันเนี่ยจะผ่านง่ายมากเลยนะครับถ้าใครที่มีตัวลดก่อนเนี่ยมันจะผ่านง่ายเลยเนาะเพราะว่าเจ้า
ギアラ強者。
Yuki Onna เนี่ยมันค่อนข้างบางเนาะเห็นไหมตายไปหลายรอบแล้วนะครับ
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
ปึ๊บ อ่าอ่าปึ๊บอ่าตายเห็นไหมครับ น้องแมงป่องเนี่ยโดนแช่แข็งไปไม่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า stack อ่าบนหัวเจ้า
どんなに遠い道のりでも、
Yuki Onna เนี่ยมันครบห้า stack ไปแล้วเนาะเราแค่ปล่อยให้มันครบห้า
我は必ず縁を結びに
stack ก็พอแล้วนะครับมันก็จะ
行け。
ฉกทำ damage เรื่อยๆเนาะสำหรับเจ้าตัวแมงป่องนะครับ
縁は強要するものでも、
ถึงตัวจะแข็งไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะดูนะครับเมงเลกับไอ้นั่นแข็งไปแล้วไม่เป็นไรเนาะเห็นไหมผ่านแล้วนะครับก็ทีมเนี้ยทำตามไม่ค่อยยากนะครับใครที่อยากจะทำก็ลองทำดูได้เนาะตัวชูเทนโดจิเนี่ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับจริงๆเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นก็ได้เนาะอันนี้ผมใส่เป็นชูเทนโดจิมานะครับใครอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอย่างเช่นตัวอะไรดีตัวอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช้ชูเทนก็ได้อ่าเดี๋ยวผมลองไปเลื่อนๆดูให้เนาะว่าใส่ตัวอะไรได้บ้างนะครับถ้าใครไม่มีชูเทน
妥協するものでも。
ไม่มีชูเทนก็จะเอาแบบทีมยืนๆไปเลยนะครับขอให้เพื่อนไม่ตายเนาะก็หาตัวกันเพื่อนมาแล้วกันนะครับถ้าไม่เอาชูเทนโดจิมาเนาะก็เป็นตัวอื่น ตัวอะไรก็ได้อาจจะเป็นตัวฮิวอะไรสักตัวก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำฮิโยริโบเนาะเพราะว่ามันมีเจ้าตัว
邪魔しないでね。早く洗濯物を干さなきゃ。
อ่าชื่ออะไรนะ ฮันเนียนะครับมีตัวฮันเนียที่คอยปิด passive อยู่เนาะทำให้ฮิโยริโบเนี่ยฮิวไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็หาตัวกันตัวอื่นไปแทนแล้วกันนะครับอันนี้ผมใช้เป็นชูเทนโดจิเพราะว่ามันได้ buff damage กับ buff ถึกด้วยนะครับก็เลยเอาเป็นตัวชูเทนโดจิไปดีกว่าเนาะแถมมีล้าง buff ในตัวด้วยนะครับตอนเลือดน้อยเนาะก็มันค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับแต่ถ้าใครไม่มีใช้เป็นตัวอื่นแทนก็ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครมีปัญหาตรงไหนหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรสามารถสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย